เราไม่อยู่ในเกมบอดี้ อันนี้อยู่ในเวอร์ชั่นผีสิง ปาไปเริ่ม กับเวอร์ชันผีสิงนะ มันผีสิงจริงๆนะครับ
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
สวัสดีครับทำไมตาครูมองเราตลอดเลย เฮ้ยผม แต่ก่อนเราเปิดประตูได้เหรอ เปิดประตูได้ ไอ้ชายมันหันลงไม่ได้วะ เฮ้ยมันหันลงได้ไหมอ๋อไม่ใช่นี่คืออะไร อ๋อคือวิ่งเก็บ
Now it's time for everybody's
อันนี้ก็น่าจะง่ายๆนะ
favorite subject, math.
เดี๋ยวพิมพ์ก่อน
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
อืม แปดลบหนึ่งเท่ากับ เจ็ด
Great job!
นั่นไง
That's right.
เจ็ดสี่ครับ
Problem two. Six. You're doing fantastic.
ศูนย์
Problem three. Good one.
What the เดี๋ยวจะข้ามโฆษณาให้ทุกคนนะ
You did great.
โอเคได้ข้ามมาแล้ว นะ
Come here and get your prize. A shiny quarter.
ไอเพทามอะตัวเกลียดสุด
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
ได้เหรียญว่ะ ได้เหรียญ yes
Then, when you find something you can use it on,
เกมนี้ทุกคนน่าจะ เคยเล่น
right-click on the object with the quarter selected.
เพราะมันเป็นเกมที่ใช้คิด เลข
That's how you use items, you know.
มากๆเสียงมันยังไม่ตื่นเลย โอเค เก็บ
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
โอ้ง่ายมากเลยไอ้ จานเจ็ด
Answer the three questions correctly, and you good one.
แปดเก้าเก้า สองก็สองสอง
Problem two.
เท่ากับสี่
Six minus two. Good one.
ตอบมั่วๆ
Problem.
จะบอกว่า อย่างเฮ้ยไม่ติดอะไรวะเนี่ย
นี่เลยบักสงกรานต์
ดูหน้าจานดิ ตาโคตรแดงอะ
ใหญ่กบโทรมาไป เซ็น
What the
ประชาคม เหมารถไปกับอีตุ๋ย ห้าคนเหมารถตู้
เข้าเก็บนี่ทุกคนเข้าไปเก็บไม่ได้ รันตามหลังมาหรือเปล่า น่าจะ มันตามว่ะ ไอ้เพทาม ไม่มีหนังสือ
Looks like it's sweeping time.
เวอร์ชันนี้น่าจะหายากนะ เพราะเราหาหนังสืออยู่ เพราะเราไม่เก็บหรอกไอ้ เฮ้ย ไอ้เพทามหยุด โอเคเพทามง่าย
ถามมัน
อย่าตามมาเพทาย
เอาพัดลมคือบ่มาถึงยายไปอวยมาใหม่ดู
โอเค
บ่ถึงฟังเนี่ยพัดลมมาขึ้น
เราอาจจะดักได้นะ
Looks like it's sweeping
ทำไมเข้ามา เราจะตั้งตอบแบบมั่วๆนะท่านผู้ชม ตอบมั่วๆไปเลย รอรอรอ
ให้ไปฝากไปเก็บเงินให้เตรียมงานบวชเขา
แต่มาไม่ไม่มีนะ
สิบ่หลายอยู่บ่เงินล้าน
เราได้มาสามเล่มแล้วนะท่านผู้ชม
สินอนนี่เด้ เอาเงินไปเอายายบ่ เอา
โอเคมีประตูตรงนี้อยู่หนึ่งเล่ม อีกหนึ่งเล่ม ตอบมั่วๆครับรัน ไม่ใช่เรื่องง่ายครับกับคณิตศาสตร์ ยากมากคณิตศาสตร์ น้องๆน่าจะเกลียดวิชานี้
Looks like it's sweeping time.
ก็จะที่ประตู ทางด้วย มายังวะเฮ้ยมันมาแล้ว โคตรไวอะ
I wanna play with someone. I wanna play with someone. I wanna play with someone. Looks like it's sweeping time.
โอเคไอ้สลิปยังไม่มานะ ไม่ใครตามมา ทำไมครูหน้าดำจังเลย ไม่อีหรอก รำคาญเสียงไอ้นี่ว่ะ เปิด เหี้ยอะไรกันวะ เปิดให้เลย
โอเค
ซื้อโค้กอะ
ต้นสิมาเลยต้นสิมาเลย
เก็บโค้ก เสร็จแล้ว ก็จะเอาให้เป็นบิลลี่นะ
Looks like it's sweeping time.
ไม่เจ็บมือ
ไม่เป็นหยัง
ผมเห็นเสื้อสีเขียวนั่นไง เตรียมให้บูลลี่
เจ้า มันเป็นยังไง
เราก็ต้องให้
มันไม่มา
เราไม่มีเวลามา
เลย
กัน
ตอนนี้มันก็เอิ้นมาตัน
No
อะไรเนี่ย
no
มันนั่งซองมึง
no
For you. Let's play.
เร็ว โอ เค โอเคใหญ่แม่งรำคาญว่ะ
นงก็เมียก็บ่มาเลย ไปก็นั่นน่ะ
ใหญ่เลย
อันนงกับเมีย
สลิปทะลุว่ะ
โควิดนี่มา
สลิป อยู่ไหนวะสลิปอะ เฮ้ยสลิปมันไม่ได้อยู่ ที่นี่แหละ สลิปแม่งทะลุห้องเอ้ยเดี๋ยวก่อน
I wanna play with someone.
นี่ไงสลิป
I wanna play with someone.
เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเขาเล่นก่อนเราไป